ผมปัสสาวะเนี่ยจะมันจะออกแบบกระปิดกระปอย
อืม
ซื้อ doppio ของแกหนึ่งกล่อง ก็กลับไปกินนะครับ จะไปกินผมกินไปไม่ถึง รวมที่แกให้ไปด้วยนะครับ ประมาณหกซอง
อืม
นะครับกระปิดกระปอยแล้วพอได้กินกาแฟนี่ มันมันไหลดีขึ้นนะฮะปัสสาวะเนี่ยดีขึ้นเลย ขานี่ดีขึ้นเลยครับ นะครับ ขาดีขึ้น แล้วก็อาการ ไอ้ ผมจะมีอาการกล้ามเนื้อกระตุกนะฮะบริเวณหัวใจเนี่ย ก็คือหลอดเลือดมันอุดตัน
ครับ
นะครับ อาการมันมันไม่กระตุกนะปวดหัวก็ไม่เป็นนะครับ ปวดหัวก็ไม่เป็น เอ่อ มันมันรู้สึกร่างกายมันสดชื่นนะครับ
ครับ
ระบบขับถ่ายอะไรก็ดีนะฮะ รู้สึกดีใจมากนะครับ แล้วก็แปลกใจด้วยว่า เออ คือตัวเองนี่ ผมเองผมซื้อ พวกอาหารเสริมต่างๆที่มาบำรุงร่างกายเนี่ย เพื่ออยากจะหายจากตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ผล ก็มาเจอกาแฟที่คุณนุ้ยให้มาเนี่ยครับ แล้วก็ซื้อมากินเนี่ย ก็เลยมั่นใจและเชื่อมั่นมาก
ฉี่บ่อย ฉี่ไม่พุ่ง ฉี่ขัด หลายๆอย่างตามมาเป็นก้อนเลยนะต่อมลูกหมากเป็นก้อนเลยนะปวดมาก แต่ก่อนเนี่ยวิ่งวิ่งออกกำลังกายได้แต่แต่พออาการเริ่มหนักขึ้น วิ่งไม่ได้เลยมีอาการปวดมากปวดเอวบางทีปวดเอวปวดถึงท้องน้อยบางทีปวดปวดต่อมลูกหมากมากผมก็เริ่มกินเลยเริ่มเปิดกินตั้งแต่ซองแรก กินไปเรื่อยๆวันละซองสองซองเนี่ยอาการที่เราเป็นต่อมลูกหมากโตรู้สึกได้เลยว่าเบาขึ้น เบาขึ้นเบาขึ้นแล้ว ในส่วนที่ปวดร้าวตามตามสะโพก หรือบางทีปวดตามท้องน้อยหรือบางทีฉี่บ่อย ฉี่บ่อยมากกลางคืนที่ฉี่ วันละเจ็ดแปดรอบก็ลดลง ลดลงแล้วฉี่พุ่ง ฉี่ก็แต่ก่อนนี่ขุ่นเลยนะขุ่น แล้วก็บางทีนี่เหลืองมากเลยแต่ตอนนี้ใสแจ๋วแล้วก็ฉี่พุ่งดีมากเลย ค่อยๆยุบลงยุบลงอาการอาการดีขึ้นตามลำดับจากสุขภาพ ที่เมื่อยล้าไปทำงานก็เมื่อยเพลีย กลับมากับปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงมีมีพละกำลังขึ้นมามีสุขภาพแข็งแรงทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนได้ดีมากฟินมากกับชีวิตทุกวันนี้
รับชมวิดีโอแล้วมีอาการเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนใจสั่งซื้อกาแฟสมุนไพรด๊อปปิโอไปดูแลสุขภาพ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ในวิดีโอได้เลยค่ะ